จะเริ่มได้เลยไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะเริ่มได้เลยไหม
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ยินค่ะ โอเคค่ะไมกี้ยังไงบ้างคะวันนี้
ผมพร้อมอยู่แล้วครับ
อ่า
ใจเกินร้อยครับผม
อ่านะคะเราฟิตร่างกายยังไงบ้าง
ที่สุดครับผม
อ่า
จริง ๆ แล้วเนี่ย
ยังไง
<laughs> คือก็คือร่างกายเราก็เตรียมพร้อมมาอยู่แล้วครับผม แล้วก็มีการซ้อมกันอย่างหนักหน่วงมาก ๆ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็คือทีมขวัญฤทัยก็คือแทบจะเต็มทีมเออมาซ้อมกันครับผมจริงจังกับงานนี้ครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นสโลแกนรู้แพ้รู้ชนะรู้ใจคุณ แต่ว่าขวัญฤทัยมาเอาแชมป์อย่างเดียวครับ
ในฐานะเด็กกิจกรรมอย่างเราวันนี้คือแบบตัวตึงเลยปะเราเป็นเด็กกิจกรรมยืนหนึ่งนะ
ใช่ครับผม
แสดงว่า แสดงว่าเรื่องสันทนาการของเราก็ต้องเป็นหนึ่งเป็นที่หนึ่งเลย
อยู่แล้วครับ สแตนเชียร์ขวัญฤทัยนี่ที่หนึ่งอยู่แล้ว
อ่านะคะ
ไม่อยากจะขิงเท่าไหร่ แต่ว่าที่พูดไปก็คือขิงหมดแล้ว
จริงเลย ระดับความม่วนจอยของเราเต็มร้อยให้เท่าไหร่
เต็มร้อยให้ล้านครับ
อ่านะคะ
วันนี้ม่วนจอยสุดๆครับผม
ม่วนจอยพูดถึงความฮอตหน่อยช่วงนี้ฮอตมากเลยถึงแม้ละครจะจบไปแล้ว
ครับผมขอบคุณทุกกระแสตอบรับเลยนะครับผมสำหรับละครเรื่องขวัญฤทัยนะครับผมก็ถ้าพูดถึงกระแสละครก็พูดอะไรไม่ได้นอกจากคำขอบคุณ แล้ววันนี้เราก็ได้มารวมทีมกันอีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าทุกๆคนที่เป็นแฟนละครก็จะสนุกสนานกันนะครับ
เนี่ย
มาสนุกสนานไปด้วยกันกับเราดีกว่า
ตัวอ่าแล้วหลังจากนี้เห็นว่าจะประกบละครเรื่องใหม่กับรุ่นพี่เลยอย่างพี่แม็กซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่ครับผมเป็นเรื่องเป็นเรื่องต่อไปแรงครับ
ก็เรื่องนี้ก็แรง
เป็นเรื่องที่เป็นบทแรงใช่ครับ
แต่ว่าเราอันเนี้ยดวงใจเทวพรหมเป็นละครเรื่องแรกของเราอย่างเงี้ยแล้วเราต้องฟันฝ่าแบบอะไรเราตั้งแต่ศูนย์จากศูนย์จนมาถึงวันเนี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
โห ถ้าพูดว่าเริ่มจากศูนย์มาจนถึงวันนี้ก็ รู้สึกขอบคุณครับผม รู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆครับ ที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในตรงนี้แล้วก็คือจริงๆมันมีแต่ความรู้สึกดีๆ มีแต่ความรู้สึกที่อยากจะขอบคุณทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งวันนี้แฟนๆมารอมารอเชียร์เรามาเยอะมาก
ขอบคุณมากๆที่มารอเชียร์กันนะครับ วันนี้ผมกับพวกพวกเราทีมขวัญฤทัยจะเต็มที่จะไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ เราไปสุดแรงสุดกำลังแน่นอน
ได้อ่ะสุดท้ายนี้ฝากถึงแฟนๆหน่อยที่กำลังอยู่ในฮอลล์อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เรียกว่า
ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผมว่า สีเขียวถึงจะไม่เฟี้ยวแต่เฉี่ยวใจเธอครับ
เอออ่ะไมกี้เมื่อวานเห็นไปเก็บโปรเจกต์อะไรต่างๆด้วยเป็นไงบ้าง
ยังไงนะ
ไปเก็บโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
อ๋อ ใช่ครับผมก็ขอบคุณมากๆ อันนี้คือขอบคุณจริงๆเซอร์ไพรส์มากๆ ตอนแรกผมไม่รู้เลย ผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าจะมีโปรเจกต์มาเซอร์ไพรส์กันอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจกันนะครับผมก็จะเต็มที่เต็มที่กับหน้าที่ของผมเอง
เออ
ผมแล้วก็จะเอาแชมป์มาให้ได้
เออทุกวันนี้ด้อมใหญ่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะ
เหรอครับ
เขินเลย
เขินครับเขิน
ช็อตมาวันนี้ช็อตใหม่
เขิน เขินครับผม เวลาพูดถึงอะไรแบบนี้มันจะเขินนิดนึง
เออเออ
แต่ว่า ผมพูดอะไรไม่ได้นอกจากคำขอบคุณจริงๆครับผมก็ถ้าอยากจะทำอะไรเป็นการตอบแทนผมก็คงจะเต็มที่กับทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
ที่ผมได้รับมอบหมายมาขอบคุณมากๆครับ
อืมอ่ะจนถึงวันนี้แบบ Pre-debut ก็ยังแบบเป็นที่เลื่องลืออยู่จะมีอะไรปล่อยมาอีกไหมคะ
เมื่อวานผมยังเห็นคลิปใหม่อยู่เลยครับ
เอาคลิปใหม่มาเรื่อยๆเหรอ
ใช่ครับ Pre-debut ก็
เออ
ขอบคุณทุกๆคนที่อ่า <laughs> มามาขุดเหรอ <laughs>
เออ
อ่าล่าสุดมีคนปล่อยคลิปตอนเราสมัยเวิร์กช็อปที่ผมประมาณเนี้ยอ่ะไม่อ่ะยังไง
ขอบคุณที่ขุด อ๋อใช่ ไม่ใช่ใครไหนหรอก ก็คือทีมขวัญฤทัยนี่แหละ
เอออ่า
ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกครับผมคือก็มันเหมือนเป็นการได้ย้อนกลับไปดูตัวเองว่าเฮ้ยเรามาจากตรงไหนแล้วมาทุกวันนี้คือโอ้โห
อืม อืม
มีมีหลายๆคนเห็นผมไปอ่านไล่อ่านคอมเมนต์ดูเขาบอกว่าอ๋อเข้าใจละเข้าใจพี่ญดาแล้ว
อ่า อ่า
<laughs> ก็แบบใช่ครับผมมองแล้วผมยังไม่ไม่กล้า
เออ เออ
ไม่กล้าดูจนจบคลิปเลยอ่ะ
เออ
ก็สนุกดีครับผมแบบตลกดีได้เห็นแบบว่าก้าวแรกของตัวเองอะไรเงี้ยครับเป็นโมเมนต์ที่รู้สึกดีครับ
มันเป็นเขินหรือมันภูมิใจมากกว่ากันอ่ะเพราะว่าแบบหลายคนดูแล้วเราก็แบบมีเสียงชื่นชมด้วยบางคนก็ดูแล้วเอ็นดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ มัน <coughs> มันเขินมาก
เออ
เขินมากแล้วก็รู้สึกแปลกๆแปลกๆไม่ชินครับผม
แปลกๆไม่ชินเหรอ
ใช่ตอนนั้นยังผมยาวอยู่เลยครับ
เออ
ก็แบบเขินอะ <laughs> ไม่กล้าดูเอาจริงๆนะผมยังดูคลิปตัวเองไม่จบเลยเพราะว่า
เออ เหรอ
ดูได้แค่ครึ่งเดียวแล้วแบบ
เออ
<laughs> ต้องปิดตา
เออเออหรือคนอื่นปล่อยมาเยอะแล้วเรามีจะปล่อยของตัวเองออกมาบ้างไหม Pre-debut ของเราปล่อยเองเลยอะไรอย่างงี้
มีมีเหลือให้ผมปล่อยเองด้วยเหรอครับ
<laughs> ไม่มีแล้วเหรอ
คือแฟนๆปล่อยหมดหมดแล้ว
<laughs>
เออ
ก็รอดูแล้วกันครับผมมีมีบางคนขอ request แบบ Pre-debut มาก็ยังหาไม่เจอกัน
อ่า
ไม่เป็นไร
เออ
เห็นล่าสุด
สู้ๆนะครับ
เออ
อ่ากับคลิปอาหารของเราเมนูล่าสุดขนมหม้อตาล
ครับผม
อร่อยไหม
ขนมหม้อตาลใช่ผมทำเพราะว่าผมเห็นใจพิสุทธิ์เขาทำกัน
อ่า
ผมก็เลยอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยมันจะอร่อยหรือเปล่าจะทำได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยผมขนมไทยผมชอบขนมไทยอยู่แล้วทำยากดีครับชอบอะไรยากๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน
เออ
มีเมนูต่อไปหรือยัง
ยังครับผมตอนนี้ยังอยู่ที่หม้อตาลแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ครับกับขนมหม้อตาล
อ่า แต่ว่าขนมขนมที่เป็นขนมฝรั่งกับขนมไทยเนี่ยความต่างอ่ะอันเนี้ยยากมากน้อยแค่ไหน
เอ่อเสน่ห์ต่างกันครับระหว่างขนมไทยกับขนมแบบต่างชาติแต่ว่าก็มีกลิ่นอายของแบบเสน่ห์ที่คนละแบบกันครับผมแล้วแต่แล้วแต่คนชอบ
ยาก ยากไหมกว่าจะได้ออกมาแต่ละคลิปกว่าแต่ละเมนูคิดเองทำเองหมดเลยปะ
ที่ ขนมหม้อตาลผมทำจนถึงตีสี่อะ
โอ้โห
เริ่มทำตีสาม
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ว่าคือคือจริงๆมันใช้เวลาทำนานมากผมเห็นละว่าใจพิสุทธิ์เขาทำกันมันดูทำง่ายโหไม่ง่ายเลยทุกคนขนมไทยทุกเมนูที่ผมทำอ่ะบัวลอยอะไรอย่างเงี้ยไม่ง่าย
เออ อืม เออ
จริงๆแต่อยากให้ลองทำดูนะครับผมมันมันมันสนุกจริงๆมันฮีลใจได้นะเวลาทำกับข้าวทำอาหารทำขนมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการฮีลใจผมเหมือนกัน
อืมมีเมนูไหนภูมิใจที่สุดบ้างไหม
ภูมิใจที่สุดเหรอครับ
มีเค้กทุเรียนไหมบอกอร่อยมาก
เค้กทุเรียนอร่อย
เออ
เออทุเรียนอร่อยทุเรียนอร่อยอยากทำอีกเดี๋ยวถ้าเกิดแม่แม่ผมลงมาผมก็อาจจะอยากทำให้แม่ชิมอะไรเงี้ย
เออเอ้ยแฟนๆจะมีโอกาสได้ชิมไหมคะ
อ๋อแฟนๆก็อ่าชิมทิปไปก่อนนะ <laughs> ชิมทิปได้ไหมฮะ
อันนี้คือแจกสูตรเลยคะอันเนี้ยคลิปตรงเนี้ย
ผมผมจะพยายาม insert ใกล้ๆให้ได้กลิ่นออกมาจากผ่านหน้าจอแล้วกันนะครับผม
เออแล้วอย่างพี่ยะมีโอกาสจะได้ชิมไหมพี่ยะอะ
โอ้โห
ใกล้ตัวสุดตอนเนี้ยอะ
ถ้าเกิดว่าผมได้มีโอกาสทำแล้วกัน
อ่า
อ่าถ้าผมมีโอกาสได้ทำแบบเยอะๆเดี๋ยวผมเอามาแจกจ่ายให้ทุกๆคนได้ชิมกันแต่ว่าตอนนี้คือบางเมนูผมก็ไม่กล้าให้คนชิม
อ่า
ครับ ผมเองยังไม่กล้าชิมเลย <laughs>
อ่าไมกี้ตอนนี้แบบว่าเข้าวงการแล้วมีอะไรที่อยากทำบ้างสำหรับไมกี้ตอนนี้ในวงการบันเทิง
ตอนนี้ก็ถ้าถ้าสิ่งที่ผมอยากทำจริงๆก็คือพัฒนาตัวเองแหละครับอย่างตอนนี้ผมก็พยายามหาเรียน acting เรียนร้องเพลงเรียนอะไรแบบนี้เพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆคือก็ตั้งใจที่จะยึดอาชีพนักแสดงนี้เป็นหลักของชีวิตแล้วนะครับตกหลุมรักการแสดงแล้ว
อืมเนาะก็เราติดตามเรื่อยๆเนาะ
รอติดตามได้เรื่อยๆครับผม
ฝากฝากผลงานหวานรักต้องห้ามหน่อย
ได้ครับผมก็ขอฝากผลงานนะครับผมละครชุดดวงใจเทวพรหมนะครับผมยังไม่จบนะครับกับใจวิสุทธิ์เบิกสอนพรชีวันแล้วก็สำหรับหวานรักต้องห้ามใครที่รออยู่อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดูกันนะครับผมเป็นบทละครแบบสมัยใหม่มากๆก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ได้ดู
ไมกี้ไมกี้ตรงนี้มีคำถามจากทางบ้านนิดนึงค่ะคำถามจากทางบ้านถามว่าได้เห็นโปรเจกต์วันนี้ที่แฟนๆทำให้หรือยังคะ
ค่ะ
เห็นแล้วครับผมดีใจมากๆเมื่อวานผมก็แอบไปแบบว่าแอบถ่ายรูปแอบเซลฟี่อะไรแล้วคือขอบคุณมากๆมันเป็นเซอร์ไพรส์ของผมจริงๆเพราะผมเองก็ยังไม่รู้ผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่วันนี้เองครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอเคนะคะ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ไมกี้
ครับผม
แป๊บเดียวมา
อันนี้นะคะ
ไมกี้ตอบว่า
ไมกี้ขวา
ไมกี้
ไมกี้ไมกี้
ไมกี้ข้างล่างลูกข้างล่าง
ไล่เลยได้ไหมคะ ไล่จากขวา น้องไล่จากขวามาซ้ายเลยลูก
โอเคครับ
ไมกี้ไมกี้
ไล่มาเลยลูกไล่มาเลย อ่ามา ไล่มาไล่ซ้ายมา
ไมกี้ขอสายตากล้องนี้หน่อยลูก
ไล่มาเลยค่ะ ไล่มาเลย
ไมกี้อันนี้ใหม่เลยครับ
ไป ซ้าย มาทางซ้ายเลยค่ะ ทางซ้าย ทางซ้ายเลยค่ะ มาโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปลูก ไมกี้
เอาไมกี้